เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเอง AT Cover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบโทจินะครับผมซึ่งผมขอย้ำก่อนนะครับว่าดาบโทจิเนี่ยวิธีการทำเนี่ยผมจะ ไม่รู้นะซึ่ง มีอันนึงครับผมที่ผมไม่รู้ที่การหาก็คือในส่วนของ ผมของโทจินะครับผมคือ ผู้สร้างเขาให้มานะครับแต่ผมไม่รู้วิธีการหาก็ขอโทษด้วยนะกันก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวรีวิวแล้วก็แล้วกันนะครับผมนะโอเคซึ่ง NPC ในการขายโทจิเนี่ยอยู่ตรงเกาะโทจินะครับผมให้ทุกคนมาด้านหลังเนี่ยจะเจอกับ ส่วนของ โทจินะครับผม NPC โทจินะครับผมมันว่าต้องการโทจิ head ก็คือหัวนั่นเองนะครับผมหัวของโทจิแล้วก็ โกโจนะครับโกโจที่เป็นก้อนสีแดงนะครับผม โกโจอะไรวะไม่รู้เหมือนกันที่มัน drop จากตัวโทจินะครับผมนี่ เนี่ยผม มันจะ drop จากตัวโทจิ1%นะ แล้วก็ต้องการหมวก หัวของโทจิ ก็ผมไม่รู้วิธีการหานะครับผมซึ่งแอดมินเป็นคนให้มานะครับผมซึ่งแอดมินเป็นคนให้หมวกมานะครับผมก็คือหัวของโทจิแหละซึ่งผมไม่รู้วิธีการหาก็ขอโทษด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวรีวิวก็แล้วกันนะครับผมโอเคมาตอนถือนะครับผมก็จะมีหนอนขึ้นด้านบนอย่างนี้นะตอนถือไอ้ดาบโทจิใช่ปะมันจะไม่ใช่ดาบซินนะมันแยกกับดาบซินนะครับผมตอนถือนะครับผมก็จะมี หนอนขึ้นนะครับหนอนมาขึ้นตรงหลังเนี่ย โอเค แล้วก็ พอเราใช้ skill นะครับผมก็จะไม่รู้ว่าเพิ่ม damage หรือเปล่านะครับผมนะตอนที่หนอนมันขึ้นมาบนตัวเราเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ skill Z นะผม skill Z skill Z เป็น skill ระยะประชิดแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้แป๊บนึงนะ โอเค ก็เป็น skill ระยะประชิดนะครับผมก็ผมจะลองใช้โดรนโทจิดูนะ ประมาณนี้ครับผมค่อนข้างเท่เลยนะโอเค skill ต่อไปก็ เป็น skill พุ่งออกไปนั่นนะครับผมก็ใช้ระยะไกลได้นะ นี่ครับผม เป็นการพุ่งออกไปนะครับผมแต่ว่าไม่ตายนะผมจะลองอีกรอบหนึ่งนี่จะลองแบบให้ทุกคนดูแบบเห็นชัดๆเลยนะว่าพุ่งไงนะ ประมาณนี้นะครับโดนด้วยนะ โอเคมา skill C นะครับผม skill C ไม่รู้คือการอะไรเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับผม skill C ลองใช้ระยะประชิดก่อนอ้าวเชี่ยกูโดนโทจิเอา หนึ่ง skill C นะครับผม เป็นการเปิดม่านแดงหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆ เป็นการถีบนะครับผมนะ เกต่อไปเป็น skill V นะเป็นการใช้ cutscene นะครับผม วันนี้ วันนี้ครับผมเป็นการ อะไรวะ เป็นการ จับทุ่มลงกับพื้นแล้วก็เอามีดเจาะคอหรือเปล่า อ๋อ เป็นการฟันลงกับพื้นนะ เป็นการฟันคอแล้วก็เอามีดปักนะครับผมประมาณนั้น โอเควันนี้สำหรับการรีวิวดาบโทจินะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมลิงก์ map อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย